안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK PINK VENOM กับยอดวิวกันนะครับล่าสุดในตอนนี้นะครับระยะเวลาประมาณเที่ยงคืนนิดๆยอดวิวของ BLACKPINK PINK VENOM นั้นนะครับทะลุ 200 ล้านวิวใน YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่แฟนๆเนี่ยลุ้นแล้วก็ช่วยกันปั่นกันมานานนะครับและช่วงดึกๆมาเนี่ยท่อนะครับค่อนข้างจะตันมากๆเลยยอดวิวเนี่ยค่อนข้างขึ้นช้ามากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็สามารถทะลุ 200 ล้านวิวขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ระยะเวลาของ BLACKPINK PINK VENOM นั้นนะครับที่สามารถเดินทางมาถึง 200 ล้านวิวได้เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 7 วันเท่านั้นหลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ลง YouTube มาอย่างเป็นทางการในตอนนี้นะครับยอดวิวเนี่ยก็อยู่ที่ 200,127,000 กับอีก 1 วิวนะครับในตอนที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่ในตอนนี้นะครับเวลาประมาณเที่ยงคืน 22 นาทีและก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง 11 ล้านไลค์ได้ทีเดียวที่สำคัญนั้นนะครับยอดผู้ติดตาม Subscribe ของ YouTube BLACKPINK นั้นก็อยู่ที่ 79 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เรานั้นก็ได้ทำคลิปฉลองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันสามารถไปย้อนฟังกันได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเพลง PINK VENOM จาก BLACKPINK นั้นก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ 1 เพลงมาแรงของ YouTube ประเทศไทยตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้นะครับไม่ยอมลงไปไหนเลยเรียกได้ว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทยบ้านเรารวมไปถึงในประเทศอื่นๆทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ PINK VENOM เพราะว่ายอดวิวนั้นเนี่ยทะลุ 200 ล้านมาอย่างรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นและแน่นอนนะครับว่าในตอนนี้นั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนั้นเนี่ย YG นะครับทีมงานนั้นน่าจะยังไม่ได้ทำงานกันและน่าจะยังไม่ได้ทำโปสเตอร์เนี่ยเผื่อไว้เพราะว่ายังไม่ปล่อยมาเลยดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขออภัยแฟนๆเอาไว้ด้วยเพราะว่าไม่สามารถพูดถึงหรือว่าอธิบายสำหรับตัวโปสเตอร์ได้เพราะว่าเรานั้นทำคลิปนี้เร็วมากเลยนะครับทำตั้งแต่ตอนที่ BLACKPINK หรือว่า YG เนี่ยยังไม่ได้ปล่อยตัวโปสเตอร์อย่างเป็นทางการเพื่อฉลอง 200 ล้านวิวมาเลยยังไงก็ตามนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะนำโปสเตอร์นั้นแปะเข้าไว้ในคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกคนดูรูปไปด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าเรานั้นจะยังไม่ได้สามารถอธิบายอะไรเกี่ยวกับโปสเตอร์ให้ทุกคนฟังได้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็มาชวนทุกคนร่วมเฉลิมฉลองกับ 200 ล้านวิวจาก PINK VENOM ให้แฟนๆเนี่ยได้ดีใจกันแล้วก็ให้ BLACKPINK กันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยองอย่าลืมไปปั่นวิว PINK VENOM กันด้วยนะครับ